สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนเพื่อนๆทำเมนูปูจ๋าแบบไม่ง้อกระดองปูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ
เมนูปูจ๋าในวันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นไม่ง้อกระดองปูนะคะ เพราะว่าเพื่อนบางคนเนี่ยอาจจะหายากจะได้ทำตามกันง่ายๆค่ะ ส่วนผสมก็จะมีเนื้อหมูส่วนสันคอนะคะ เพราะว่าเขาจะมีมันแทรก เวลานำมาทำปูจ๋าเนื้อก็จะนุ่มไม่แข็งกระด้างค่ะ ตามมาด้วยกุ้งขาว แกะเปลือก ตัดหัวออกแล้วก็ดึงเส้นดำล้างให้สะอาด ไข่เค็มแดงวันนี้เราจะใช้ทั้งหมดสามฟองนะคะ แล้วก็นำมาหั่นครึ่งค่ะ เนื้อปูก้อน ผงปรุงรสหมู ซอสเห็ดหอมกระเทียมไทย รากผักชี ไข่ไก่หนึ่งฟอง พริกไทยขาวแบบเม็ดนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยคือซีอิ๊วขาวค่ะ การทำเนื้อกุ้งนะคะ ตบให้แบนก่อนค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็มาสับให้ละเอียดค่ะ แต่ถ้าใครชอบแบบมี texture หน่อยก็ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ต่อไปก็สับเนื้อหมูให้ละเอียดค่ะ จากนั้นก็ให้นำเนื้อกุ้ง เนื้อหมู แล้วก็เนื้อปูที่เราทำไว้นะคะ ไปแช่ช่องฟรีซให้เย็นจัดค่ะ ระหว่างนี้เราก็มาโขลกสามเกลอรอเลยนะคะ รากผักชีเนี่ยตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆจะได้ตำง่ายนะ กระเทียมไทย แล้วก็พริกไทยนะคะ โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ ใส่สามเกลอในชามผสมได้เลยค่ะ ตามด้วยเนื้อกุ้งแล้วก็เนื้อหมูที่เราแช่จนเย็นจัดนะคะ พร้อมด้วยเครื่องปรุงนะคะ ผงปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสเห็ดหอมนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นวดจนส่วนผสมเนี่ยเหนียวดีเลยนะคะ พอส่วนผสมเหนียวดีแบบนี้นะคะ เราก็ใส่เนื้อปูลงไปเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าพอเข้ากันนะคะ เรียบร้อยค่ะ นำส่วนผสมที่นวดได้มาปั้นเป็นก้อนกลมแล้วก็กดให้แบนนะคะ เรียงลงไปในรังถึงแบบนี้เลยค่ะ แม่ซีรองด้วยใบตองนะคะ เพื่อนๆสามารถเรียงใส่จานก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกนะ จากนั้นก็ให้นำไข่แดงเค็มที่เราหั่นครึ่งไว้อะค่ะ กดลงไปตรงกลางเลยค่ะ ให้จมนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะนำส่วนผสมไปนึ่งในน้ำเดือดจัดใช้ไฟปานกลางนะคะ เป็นเวลา สิบสองถึงสิบห้า นาที หรือจนกว่าส่วนผสมจะสุกดีค่ะ ครบเวลาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สรุปว่าแม่ซีใช้เวลาในการนึ่งไปทั้งหมด สิบสอง นาทีนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สุกค่ะ เพราะยังไงเดี๋ยวเราต้องนำไปทอดอยู่ดีนะคะ ยกปูจ๋าลงไปพักให้เย็นสนิทค่ะ จากนั้นไปทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะ พอปูจ๋าเย็นสนิทเราก็จะมาวอร์มน้ำมันรอไว้เลยนะคะ ใส่น้ำมันปาล์มไปพอประมาณค่ะ ใช้ไฟปานกลางในการทอดนะคะ แล้วมาทำไข่สำหรับชุบทอดค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงไปสักประมาณสองฟองนะคะ ตีพอเข้ากันค่ะ พอน้ำมันร้อนเราก็นำปูจ๋าชุบไข่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ลงทอดเลยค่ะ แล้วก็ทอดพอให้สีเหลืองสวยก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ โอเคค่ะ สีประมาณนี้นะคะ ก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ ตอนนี้ปูจ๋าของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ใครจะทานแบบทอดก็ได้ หรือแบบนึ่งก็ได้ไม่ว่ากันค่ะ เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยนะคะ เข้ากันสุดๆค่ะ ตกแต่งด้วยใบผักชีนิดหน่อยนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ทั้งแบบทอดแล้วก็แบบนึ่งเลยค่ะ นี่แบบนึ่งนะคะ นี่ค่ะ สุกดีนะคะ แล้วก็แบบทอด ขอชิมแบบทอดก่อนนะ น้ำจิ้มบ๊วยค่ะ อืม กลมกล่อมค่ะ อร่อยนะคะ แล้วก็แบบนึ่งค่ะ จะเห็นว่าในสูตรเนี่ยเราไม่ได้ใส่น้ำตาลทรายนะคะ เพราะว่าเราจะต้องทานกับน้ำจิ้มบ๊วยซึ่งมีรสหวานอยู่แล้วนะ มันจะเข้ากันพอดีเลยค่ะ อืม หอมกลิ่นปูนะคะ หอมกลิ่นสมุนไพร อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ